กลับมาติดตามข่าวภาคเหนือกันต่อนะคะไปดูสถานการณ์ฝุ่นควันที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือกันนะคะวันนี้ค่ะค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในจังหวัดเชียงใหม่นั้นพุ่งสูงขึ้นถึง ห้าร้อยสามสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะติดอันดับหนึ่งของโลกค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตือนประชาชนงดทำกิจกรรมกลางแจ้งหากจำเป็นให้สวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันด้วย สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงใหม่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยตัวเมืองเชียงใหม่วันนี้พบกลุ่มฝุ่นควันปกคลุมหนาแน่นและมองไม่เห็นดอยสุเทพจากในเมืองนะคะติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายวันจากการตรวจสอบด้วยแอปพลิเคชัน แอร์ ซี เอ็ม ไอ พบว่าค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในตัวเมืองเชียงใหม่นั้นอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรในขณะที่ตำบลสันมหาพนอำเภอแม่แตงมีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า สูงที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ที่ ห้าร้อยสามสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอยู่ในระดับที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพประชาชนในพื้นที่ควรงดกิจกรรมหรือออกกำลังกายกลางแจ้งและสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันฝุ่นขนาดเล็กด้วยขณะที่บริเวณลานประตูท่าแพที่ได้มีการติดตั้งเครื่องบำบัดอากาศที่มีมลพิษและฝุ่นขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน สี่ เครื่อง ซึ่งก็มีกระบวนการทำงานในการดูดเอาอากาศที่มีฝุ่นละอองขนาดเล็กเข้าไปผ่านขั้นตอนการฉีดพ่นฝอยของละอองน้ำและดักจับฝุ่นแล้วจึงปล่อยอากาศที่มีคุณภาพดีขึ้นออกมาเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินค่ามาตรฐานในจังหวัดเชียงใหม่ที่ทั้งนี้นะคะข้อมูลค่าดัชนีคุณภาพอากาศนั้นพบว่าค่า เอ คิว ไอ จังหวัดเชียงใหม่นั้นอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสอง นะคะซึ่งสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียวค่ะ